เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ลูกชิ้นหมูผลิตจากเครื่องจักรอันทันสมัยพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดหมูยอน้ำยำสัญลักษณ์หมูสามตัวตรา พี เจ พี ผลิตโดย พี เจ พี Food จำกัดโทร ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ กินได้อร่อยดีมีความสุขโรงงานขุนแบงค์ปั๊มพระจังหวัดแพร่ผลิตด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยจากทีมงานคุณภาพครบวงจรสนใจโทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด สี่ สาม สอง หก เก้า ขุนแบงค์เราจะดูแลอย่างดีที่สุด
พันธกิจสำคัญอย่างหนึ่งคือการที่เราจะต้องรับผิดชอบสังคมนะแล้วอาจารย์เราเองเนี่ยเมื่อมีวิชาการก็ควรจะลงไปทำงานในสังคมในชุมชนนะครับ
ที่ที่เรากำลังไปที่เนี่ยเขาเรียกว่าตำบลบ้านปึกจะเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอมือมาบหม้อของยายหงวนกับยายไอซ์ก็จะมีโชว์ในเรื่องของผ้าทอมือที่มีความหลากหลาย
จ้ะ
นะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยที่เข้าไปส่งเสริมในในโครงการ ยู ทู ที เนี่ยเราไปส่งเสริมในเรื่องของการย้อมสีเส้นด้ายจากสีธรรมชาติแล้วก็สีเคมี
โอ้
ครับเราทำสองอย่างเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลดต้นทุนในการผลิตลงไม่ลดต้นทุนจากการซื้อวัตถุดิบมาผลิตไอ้ผ้าทอมือตัวนี้ครับ
จ้ะ
มหาวิทยาลัยบูรพานะครับเราทำงานร่วมกับชุมชนและก็สังคมเนี่ยมาพอพอสมควรมานานนะครับโดยเฉพาะสำนักบริการวิชาการของเราเนี่ยนะครับที่เรามีคณะเยอะ เราก็จะนำนำพาคณาจารย์ต่างๆนะครับนักวิจัยต่างๆเนี่ยลงสู่ชุมชนนะครับนำองค์ความรู้ต่างๆนะครับไปช่วยพัฒนาต่อยอด
แล้วอยู่กันที่บ้าน
ยายงวน
ยายไอนักวิจัยพอลงมาคุยกับทางทางชุมชนแล้วเนี่ยพอทราบความต้องการก็เอาความต้องการไปคุยกับนักวิชาการผสมผสานกับสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนก็คือมาแก้ไขปัญหาหรือลดต้นทุนหรือเพิ่มมูลค่าต่างๆให้กับ ผ้าทอนี้ครับ
ไอ้รูปแบบนี้มันตรงกับนโยบายของกระทรวงอวที่ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก
สีสวยๆเหล่านี้เนี่ยสีธรรมชาติทั้งสิ้นเลย
สีธรรมชาติจากใบลำไย
ใบลำไยนะคะมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว
อ่า ใช่กล้วย
กล้วยท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเรื่องราวของการทำอะไรต่างๆที่ ยายหง่วนทิ้งไว้แล้วก็มาต่อยอดถึงชูศรี
อ่า
ยายจิตยายจงแล้วก็หลานชื่ออะไรนะ ตะก้อเอาไว้เตะเล่นว้าย <laughs> ลองทำดูแม่ทำให้หลานดูว่าการย้อมเย็นเป็นยังไง
ไม้ฝาง
ไม้ฝางนะคะสีจะสวยอย่างนี้ท่านผู้ชมสิ่งที่มันต่อยอดมาเนี่ยสีเหล่านี้คือสีที่ย้อมเย็นแบบนี้ทั้งสิ้นนะเห็นไหมตะก้อกำลังทำให้ดูว่ามันต้องค่อยๆใช้วิธีบรรจงเพื่อให้สีเนี่ยแทรกเข้ามาในอนูของเส้นด้าย แล้วมันจะคงทน
ภูมิปัญญา
มบูรพามาต่อยอด
ที่เรือน
ยายไอ
ตำบล
บ้านปึก
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
ชลบุรี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม